ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมฝากเสียงนี้ไปหาสำหรับท่านที่ รักษาสุขภาพหรือท่านสุขภาพบ่ดีนะครับ เกี่ยวกับ โรคภัยไข้เจ็บที่ว่าเฮาบ่ต้องการมันก็มาหา เกี่ยวกับโรคริดสีดวงทวารครับท่านผู้ชมครับท่านพี่น้องครับ พี่น้องจากใจจริงของใหญ่หน้ายานฝากถึงพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นโรคริดสีดวงทวารกินยาหยังก็บ่เซากินยาหยังก็บ่หายก็บ่ต้องมาซูนบ่ต้องท้อใจ ฝากให้สมุนไพรของใหญ่หน้ายานพี่น้องครับ ด้วยความปรารถนาดีของใหญ่หน้ายานนะครับฝากถึงพี่น้องสุขุสุคน นะครับว่าเป็นมาหลายปีบ่ว่ากินบักเฟียงเดไกเลียดไหลบ่เศร้านะครับเป็นหัวนอกหัวใน นะครับใหญ่หน้ายานฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้อยู่นะครับปุกเดียวเอาอยู่พี่น้องครับกระปุกเดียวเอาอยู่กระปุกหนึ่งละ 1,000 บาท ผมส่งที่ทั่วไทยครับจากใจจริงของใหญ่หน้ายาน นะครับฝากให้พี่น้องอยากส่งอย่างหายจากโรคริดสีดวงทวารครับกระปุกละ 1,000 บาทส่งฟรีทั่วไทยผมมีหัวยาให้พร้อมพี่น้องครับ ฝากไว้สำหรับผู้ที่มีเป็นทุกข์ทางใจนะครับใหญ่หน้ายาน ว่าจากใจจริงพี่น้องครับกระปุกเดียวเอาอยู่นะครับว่าสิเป็นเลือดไหลว่าเศร้าที่บักเฟี้ยงท้ายยากนะครับฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมผู้ที่ชมคลิปนี้อยู่ พี่น้องครับพี่น้องเป็น10 ปี 20 ปี 30 ปีก็แล้วแต่หรือเพิ่งจะหัวสิเป็นก็แล้วแต่ นะครับมันเป็นเกี่ยวกับลำไส้เฮาบ่ดีทายยากเลือดไหลบ่เศร้าฝากไว้เด้อพี่น้องครับท่านผู้ชมครับ ผมมาไล่ ให้พี่น้องได้รู้จักสำหรับผลิตภัณฑ์ของใหญ่หน้ายาน นะครับผู้ที่ฟังแล้วไปพิจารณา ก็อย่าเฝ้าตัดสินใจเสียผม พี่น้องคิดดีๆซะก่อนเงิน100 บาท1,000 บาทนี่มันบ่เป็นของหาง่ายครับพี่น้องครับแต่ว่ายาผมมันต้นทุนสูงปกติเขาไปขายอยู่ทีวีนี่เอาผมไปขายนี่ขวดละ 2,000 ปุกละ 2,000 60 แคปซูลคือกันแต่ว่าอยู่นี่ผมมีแถมหัวยาให้พร้อม นี่พี่น้องครับต้องมีรูปใหญ่หนาย่านอยู่หน้าอยู่ฝาเด้อ ต้องมีรูปใหญ่หนาย่านอยู่ฝา บางคนสิเป็นสิ งงว่าเออมันคือตาคอมพิวเตอร์คือกันครับอันนี้ของโรงงานเดียวกันซื่อๆ ครับแต่ว่าตัวยาคนละโตเป็นสมุนไพรจากปูและปูมาหารุ่นลูกรุ่นหลานถึงปัจจุบันนี้ ฝากไว้สำหรับใหญ่หนาย่านนี่บ่เคยตัวเคยต้มพี่น้องผู้ใดกับดีกับว่าดีบ่ดีกับว่าบ่ดีนะครับบ่เคยเอาของ ที่บ่มีราคาบ่มีคุณภาพมาตัวให้พี่น้องครับความสุขของพี่น้องคือความสุขของผมสุขภาพดีของพี่น้องคือสุขภาพดีของใหญ่หนาย่านฝากไว้สำหรับพี่น้องแฟนเพลงสู่สุขสุคนด้วยจิตด้วยใจพี่น้องเด้ออย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนอย่าเก็บอย่าป่วยสุขภาพแข็งแรงรวยเงินรวยทองสุขสุคนผู้เฒ่าผู้แก่ให้เป็นหงโพหมไส้ของลูกของหลานโดนๆนะแม่เด้อสาธุสาธุสาธุครับ